โรคกดไหลย,ย้อนนี่คือเป็นโรคเกี่ยวกับหูรูดด้านบนค่ะเวลาเราทานอาหารเข้าไปเนี่ยมันลงหลอดอาหารไปแล้ว,วใช่ไหมคะ ก่อนที่มันจะลงไปที่กระเพาะเนี่ยมันจะมีหูรูดที่ปิดอยู่ก็คือพออาหารผ่านไปแล้วหูรูดทําหน้าที่ปิดเพื่อป้องกันไม่ให้กรดมันไหลย้อนขึ้นมาแต่ทีเนี้ยถ้ามีอาการหูรูดเสื่อมพอเวลากรดที่ไหลย้อนขึ้นมาพร้อมกับอาหารเนี่ยค่ะ<ฮ>มันก็มาทําให้เยื่อบุหลอดอาหารของเราระคายเคือง<ฮ>เพราะว่าอย่าลืมว่าเยื่อบุหลอดอาหารเราเนี่ยมันไม่ได้มีเมือกหุ้มปกคลุมเหมือนเยื่อในกระเพาะเนาะก็อย่างที่ดรนิกพูดเมื่อสักครู่นี้นะครับว่าโรคกระเพาะเนี่ย มันมีแต่การใช้ยาแผนปัจจุบันซึ่งส่วนใหญ่ก็เป็นพวกกลุ่มยารดกดวดเราก็อันนี้มาเคลือบแผลต่างๆเอาไว้แต่จริงๆแล้วเนี่ยต้นเหตุจริงๆมันต้องวารุษการอักเสบที่มันเกิดอาการอาการตรงนี้ขึ้นมามแล้ว,แล,ว,แ,ลว,แ,ลวแล้วการใช้ยากลุ่มนี้มันยังไม่มีมจุดจนกระทั่งเรามาพบว่าคัมมิ่นชันเนี่ยฮะมันสามารถลดกลดตรงนี้ได้คัมมิ่นชันโดยในรูปทั่วๆไปนะครับมันไม่สามารถที่จะดูดซึมเข้าสู่ร่างกายได้นะครับทานก็ไปส่วนใหญ่ยยลดถ่ายเป็นอุจจาระไปหมดแล้วก็ประมาณสักสิบกว่าปีที่ผ่านมานะ ผมกับดรยูจิเอซเลเนี่ยเราได้ทาวิจัยเรื่องนี้จะรอประสบความสําเร็จเป็นคนแรกแรกของโลกนะครับคือเอาสารครือคูมินอย์ในกระมิ้นชันนี่นะครับมาทาอยู่รูปที่ละลายน้ําสามารถกินแล้วมาดูดซึมได้เพราะนั้นเนี่ยก็คือเราไาใช้พวกสมุนไพรในกลุ่มกระมิ้นชันเนี่ยค่อนข้างได้ผลดีเพราะว่าหนึ่งเป็น้านการอนักเสบแล้วก็มันช่วยมันช่วยในาการขับลมแล้วก็ขณะเดียวกันนะครับกระมิ้นชันยังมีส่วนในการเร่งของการสร้างเมือกนะครับที่มาเคลือบกระเพาะแต่ตรงนี้ด้วย